พระเอกดังยุค 90 เทียบภาพคู่มิกค์ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง เป็นพระเอกดังในยุค 90 ที่ใครๆก็รู้จักเป็นอย่างดีสำหรับเอิร์ธ ณัฐนันท์ โดยล่าสุดเจ้าตัวขอใช้วลีเด็ดในโลกออนไลน์อย่างคำว่าไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง งานนี้เกิดเป็นความฮาขึ้นทันที โดยเอิร์ธ ณัฐนนท์ได้ส่งภาพสมัยวัยรุ่นให้กับภรรยาอย่างคุณแอม สิริประภาในแชทไลน์ส่วนตัว พร้อมข้อความว่า เนี่ยรูปตอนเล่นละครใหม่ๆ ออกจะเหมือนน้องมิกค์ทองระย้า ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมตบท้ายประโยคอีกว่าไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวง หลังจากนั้นภรรยาได้ตอบกลับมาเป็นภาพเดิม พร้อมวงกลมสีแดงทั่วทั้งใบหน้า งานนี้ทำเอาฮากันทั้งโซเชียล ซึ่งเอิร์ธ ณัฐนนท์ใช้แคปชั่นต่อมาว่าไม่น่าถามเลยภรรยา แง่เสียใจ แต่ชาวเน็ตหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าหล่อเหมือนกันค่ะ ไม่เหมือนเพราะว่าหล่อกว่าไง